ครับสวัสดีครับวันนี้เสนอเมนูใหม่ล่าสุดนะครับ เด้อ แป้งนมทอด กับคอหมูย่าง เนี่ยตัดทอดเนาะ ทุกครั้งนี่เปิ่นเอาไปย่าง เนาะร้านขายทั่วไปไปย่างใส่ไอเม็ดหอมป้อมอย่างเนี้ยครับ แต่วันนี้ผมทดลองทอดฟอร์มมันจะ รสชาติจะเหมือนกันก็อิ่มได้ครับเนาะ ลองจิ้มพอเนาะครับเนาะ หอมหอมมัน ไอ้อย่างก็บนห้องนะเม็ดหอมป้อมเด้อแต่รากผักชีเนี่ยผมมักไว้นะ มักไว้ประมาณกึ่งชั่วโมงนะครับ หอมเนี่ยครับนี่ขนาดทอดอะไรนะแต่ผมจะมาลองกินเพราะว่ามัน เหมือนย่างที่เปิ้นขายทั่วไปก็อีเนาะทดลองทำพอเนาะหลายๆสูตรเนาะ อ้าวเดี๋ยวลองเอาแป้งนมก่อนเด้อ นี่ครับซอยบางๆไอ้ยะงามกอ ตอดจีน นุ่มนะครับเนี่ยครับแป้งนมเด้อ หายากหน่อยนะครับ อย่างเดียว อย่าไปนั่นนี่นะครับแป้งนม อันนี้แป้งนมเด้อ
โอ้ไปสิ่งที่ของมัน
อันนี้อันเป็นอัน
ได้ละอ่อนไปอยู่
หูหมูเนี่ยก็ เนี่ยหน้ากากหมูทอดเดี๋ยวลองจิ้มพอก่อน ลองโอ้ยโอ้ยห่อนเฮ้ยปัด ดังกรอบเก็บกรอบเก็บอ่ะ
แล้วเข้าให้เรา
ที่เดิมมากระลูกอย่าไปลีลาจะอันกะ
ตังอยู่บ้างเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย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 ห่อนห่อนห่อน เดี๋ยวผมจะลองจิ้มมือฟอเดอร์
เอาไปกู้เขา
ลองจิ้มมือฟอก่อนเดอร์ใจเย็นนะครับเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ที่สุดแล้ว
ลองจิ้มมือพอเด้อครับเด้อฮอดก็ฮอดเนาะ จิ้มครับอันนี้อันทอด
รอค่ะ
หน้ากากหมูนี่น้ำจิ้มธรรมดานะครับสามรสนะครับ
ถ่าย
น้ำพริกแดงเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับทดลองทำพอครับเนาะ
นี่ว่าเตียวนี่มันคัดน่าไอ้อันน่ะว่าฮัดจุกเนาะ ว่าดีกับฮัดจุก มันโหลอ่ะ มันไม่สามเบอร์กันนะสามตัวแล้วเรียกนี่ ก็ได้นะ มาตาหนึ่ง
ลำเบิ่มยัง
ถ้าเป็นนี่ถ่ายอยู่ตอนที่จะกัดหา
อันนี้ที่ก็คือแปลคือว่า
ถ่าย
เวลาไปย่างมันจะกรอบ
ไม่ยาวแม่
ทอดเนี่ย
ดูนี่เดี๋ยวเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นมัน ยังอันนี้อยู่ครับ มันยังนุ่มอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเนี่ย อันนี้แป้งนมทดลองพอก่อน แป้งนม แล้วมันยัง งึบงึบงึบครับแป้งนม แป้งนมกิน นุ่ม กินอันนี้มันถึง กินไปได้ก็ถึงล้ำอยู่แล้วครับ มันมาตัดเปรี้ยวหวานหน่อย น้ำพริกสามรสอ่ะว่าทำเองเนี่ย โอเคครับ ผ่าน ทดลองทำนะครับเด้อ